ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ เช่นเดิมนะคะ วันนี้ก็จะมาส่องนะคะ ส่องพญาแย้เช่นเดิมนะคะ ส่องเอาลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาเช่นเดิมนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาส่องเส้นเช่นเดิม งวดตะกี้นี้ย่าหนิงก็ส่องไปแล้วนะคะ ของก่อนนะคะได้ 4342 นะคะ งวดนี้เรามาดูนะคะว่าเข้าเป๊ะๆเลยนะคะ ลาวพัฒนานะคะ กับต้นพญาแย้นะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ นี่คือความเชื่อส่วนบุคคลแค่นั้น ค่อยเป็นแนวทางแค่นั้นนะคะ มาลูบใบไม้ใบตอกก่อนเด้อ ใบไม้มงคลนะคะที่ให้โชคนะคะ อ้าว มีหอยจับอยู่ด้วยนี่ มีหอยจับอยู่ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ เอา เราจะมาดูนะคะว่าตัวไหน เดี๋ยวลูบก่อน ลูบก่อน อู้ เห็นแล้ว เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมคะ ชัดเจนเลยนะคะ 30 นะคะ 30 ชัดเลย โอ้ จริงด้วยนี่ ชัดมากเลยนะคะ 30 นะคะ งวดนี้นะคะ 30 นะคะ ชัดมากเลย กับต้นพญาแย่ๆนะคะ ให้โชคอีกแล้วนะคะ ลาวพัฒนาเย็นนี้นะคะ ลาวพัฒนาเย็นนี้ อ้าว ต้นนี้หรือเปล่าเนาะ นี่นะคะ อ้าว จริงด้วยนะคะ จริงด้วย จริงด้วยเลยนะคะ 30 นะคะ เดี๋ยวใบนี้ไหนเนาะ อ๋อ ไปดูอีกก่อน ไปไหนอีกเนาะ โอ้ ใบนี้เต็มต้นไปหมดเลยนะคะ นี่นะคะ 30 40 แล้วก็ไหนๆๆ ดูก่อนนะคะ อ๋อ 30 40 แล้วก็ 39 นะคะ FC โอ้โห เรามาลุ้นกันเลยนะคะ เป๊ะๆเลยนะคะ งวดก่อนนั้น 42 43 เข้าเป๊ะๆเลยนะคะ กับต้นพญาแย้ๆนะคะ งวดนี้นะคะ ใครไม่เห็นไม่ได้แล้วนะคะ คือ 30 40 แล้วก็ 39 นะคะ อยู่ในใบนี้นะคะ นี่นะคะ ดูสิคะ นี่ใช่เลยนะคะ 30 เลย เห็นไหมคะ 30 นะคะ 30 แล้วก็ 40 นะคะ เห็นไหมคะ อ๋อ 39 ด้วยนะคะ FC นะคะ เลข 30 เห็นชัดมากนะคะ เลข 30 แล้วก็เลข 40 นะคะ 0 เต็มต้นเลยนะคะ ไม่รู้ว่าศูนย์อะไรนะคะ ศูนย์เต็มต้นเลยนะคะ เอา นี่นะคะ ก็มาดูกันนะคะ เย็นนี้นะคะ ลาวพัฒนานะคะ อ้าว ใบนี้เป็นใบที่แห้ง ใบที่แห้งนี้ก็จะมีเลขไหมเอ่ย อ้าว ใบที่แห้งนี้ก็จะมีเลขนะคะ ใบที่แห้งก็จะเป็น อุ้ย 39 นะคะ 39 ทุกคนเห็นหรือเปล่าคะ บางคนจะไม่เห็นไม่ชัดก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่คือลาวพัฒนาเราเย็นนี้นะคะ ก็จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทาง โอ้ย ตัวนี้ก็ชัดมากๆเลยนะคะ 30 39 40 ออกในใบพญาแย้ๆนะคะ ทุกคนก็ต้องลุ้นกันนะคะ ก็เราก็มาส่องนะคะ ขอโชคขอลาภกับลาวพัฒนาเย็นนี้นะคะ ค่ะ ขอโชคขอลาภคือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่นะคะอู้ใบนี้ยิ่งเต็มต้นเลยนุ่นเห็นแต่ใบเต็มต้นนะคะ 03 ทั้งนั้นเลยนะคะ FC ป้า 03 เต็มต้นเลย 0304 เต็มต้นเลย อ้าว ก็ 39 อีกด้วยนะคะ 39 ก็มีนะคะ มีแถมมา 39 นะคะโอ้โห นี่ก็เป็นจากใบพญาแย่แย้นะคะ เราก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลข 3 เลข 0 ก็ออกอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ โอ้โห ครั้งก่อนนั้นย่าหนิงส่องถ้า FC ดูนะคะ FC ดูจะเห็นเลยนะคะ 434 4342 นะคะ งวดก่อนนะคะงวดวันนี้ก็เรามาส่องนะคะลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาวันที่ 12 นะคะ 12 เมษายนนะคะ เย็นนี้นะคะมาลุ้นกันนะคะ ก็จะเห็นเลยนะคะชัดมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเลข 3 นะคะ ตัวนี้ก็คือเลข 0 นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะเอามาดูใบนี้อ้าวใบนี้ก็จะอุ้ยมันจะมัวไปหน่อยนะคะ อยู่ในโทรศัพท์ย่าหนิงก็จะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้จะพูดกบกบกบกล่อมนะคะ เสียงเพลงนะคะ ก็จะพูดให้ไม่ให้ได้ยินเสียงเพลงนะคะอ้าวโอ้ยต้นนี้ก็ลากลงมาเลยนะคะ ลงมาเป็นต้นที่ยาวโค้งลงมานะคะ โค้งลงมาข้างล่างนะคะอันนี้ก็มาอีกนะคะ โอ้โห ใบนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ อ้าว ใบนี้ยิ่งเห็นชัดเลย โอ้โห มาดูมาดู เดี๋ยวเดี๋ยวลูบลูบก่อนลูบลูบก่อน ลูบลูบดูก่อนลูบลูบดูก่อน อ้าวลูบลูบดูก็เห็นชัดเลยนะคะ เห็นชัดมากเลยนะคะ เห็นชัดไหมคะ30เป๊ะเป๊ะเลยโอ้ยชัดจริงๆ30เป๊ะเป๊ะจริงๆนะคะ นี่นะคะ โอ้โห แล้วก็39ด้วยนี่39ตัวนี้30ตัวนี้40โอ้ มันจะเป็นโค้งมาแบบนี้นะคะนี่นะคะ โอ้โห เราก็โอ้มาลุ้นกันนะคะ โอ้นี่แหละ ครั้งก่อนก็ให้โชคนะคะ ครั้งนี้ก็คงจะให้โชคนะคะ เพราะว่าต้นออกดอก ต้นออกหมากสีแดงสวยเลย ถ้าต้นออกหมากแบบนี้นะคะ จะเห็นเลยนะคะ เห็นในตาเรานะคะ เรามาส่องแล้วก็จะเห็นในตาเราเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาส่องขอลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาก็ขึ้นมาในตาเลยถึงแม้ FC ส่องไม่เห็นเป็นตัวนะคะ แต่ย่าหนิงเห็นแล้วนะคะ เห็นเป็นตัวเลยนะคะ ก็คือ 30 นะคะ30นี่ค่ะ3นี่ค่ะเลข 3 นะคะนี่แล้วก็เลข 0 นะคะ แล้วก็ 4 นะคะ 40 นะคะ แล้วก็ 39 นะคะ ค่ะ ก็เอา เป็นแนวทางนะคะ แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ เพราะว่าไอ้ต้นพญาแหย่แย้นะคะ ออกเม็ดสีแดงสวยงามมากเลยนะคะ โอ้โห สวยจริงๆ นี่สี่ลูกนะคะ ต้นนี้สี่ลูกนะคะ สวยงามจริงๆ เลยนะคะ นี่นะคะ สี่ลูกแดงๆ นะคะ สวยนะคะ ตอนที่เป็นดอกก็หอมนะคะ ตอนที่เป็นลูกก็สวยนะคะ นี่นะคะ โอ้โห ถ้าช่วงไหนที่เป็นลูกที่เป็นดอกนะคะ จะให้โชคทุกรอบเลยนะคะ แต่งวดนี้ก็ส่องมาแล้วนะคะ เห็นชัดๆ แล้วนะคะ FC นะคะ ก็เห็นชัดแล้ว ตัวนี้ย่าหนิงก็จะพูดเร็วมากนะคะ เพราะว่าจะกลบกล่อมเสียงเพลงนะคะ เสียงเพลงดังตอนนี้อยู่ที่วัดบ้านกกตูมนั่นแหละนะคะ คือทำบุญนะคะ ทำบุญประจำปีนะคะ ก็เลยมีเสียงเพลงนะคะ ก็เลยพูดกลบกล่อมไปเสียงเพลงนะ นี่นะคะ โอ้ย สวยจริงๆ ดูสิคะ เม็ดสีแดงสีส้มนะคะ ออกลูกสวยมากเลยนะคะ นี่ต้นนี้ก็สวย นี่นะคะ ถ้าลูกร่วง อ๋อ ถ้าลูกยังเป็นลูกอยู่เต็มต้นเลยลูกนะคะ ตามต้นก็จะเป็นลำแบบนี้นะคะ ต้นพญาแหย่แย้นะคะ ก็จะเป็นลำขึ้นตามต้นนะคะ เป็นเหมือนไผ่นะคะ เป็นเหมือนไผ่ แต่ไม่ใช่ไผ่นะคะ ลำนี้ก็จะลำแก่แล้วนะคะ นี่นะคะ ลำแก่แล้วตัดชำได้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ได้นะคะ ใครสนใจนะคะ ทักไลน์มา คอมเมนต์มาในคลิปนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ก็คอมเมนต์มาในคลิปนะคะ ก็จะมี จะบูชาให้บูชาอยู่นะคะ ค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากจบคลิปเพียงแค่นี้ อย่าลืมนะคะ ลาวพัฒนาเราเย็นนี้ พญาแหย่แย้จะให้โชคนะคะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ย่าหนิงด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ